สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นข้อมูลของ Dan Heng นะครับ Dan Heng เป็นตัวธาตุลม 4 ดาวสาย damage เดี่ยวนะ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวละครฟรีได้จากเนื้อเรื่องตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ก็ Idle Animation เท่าที่ผมเห็นก็มีแค่อันเดียว ก็คือ เอาหอกมาควงเล่นนะฮะเดี๋ยวผมซูมดูโมเดลตัวละครก่อน เมื่อกี้เหมือนเกมจะหน่วงๆอาจจะเป็นเพราะเน็ตไม่ดีดูอีกรอบหนึ่ง ควงหล่อเป็นตัวละครที่เก๊กตลอดเวลานะครับ เป็นสุดยอดตัวเก๊กของเกมนี้นะฮะ Dan Heng หล่อเท่เก๊กตลอดจริงๆนะฮะ ยาเหล่ยาเหล่ <laughs> แล้วก็นี่เป็นในส่วนของเคสมือถือนะครับ ก็ไม่มีลายอะไรเลย เดี๋ยวก่อนจะไปคุยข้อมูลตัวละครก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยนะครับ ร้านนี้เปิดมานานเครดิตดีไว้ใจได้ แล้วผมก็เติมมานานเป็นปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็ติดต่อร้านผ่านรายละเอียดในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ ร้านนี้แนะนำมากๆ คราวนี้มาดู skill นะครับสำหรับเทคนิคก็เมื่อกดใช้จะทำให้การต่อสู้ครั้งต่อไป Dan Heng มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 40% เป็นเวลา 3 turn พรสวรรค์ติดตัวก็คือเมื่อ Dan Heng เป็นเป้าในการปล่อย skill ของฝ่ายตัวเองก็คือเหมือนได้ buff จากเพื่อนนะครับ จะทำให้การทะลวงความต้านทานลมในการโจมตีครั้งต่อไปเพิ่มขึ้น 22% พูดง่ายๆว่า damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะมี cooldown 1 turn นะ ส่วนการตีปกติไม่มีอะไรนะครับ skill ต่อสู้ก็ทำ damage เป้าหมายเดียวอย่างรุนแรง แล้วถ้าเกิดว่า skill นี้ที่ทำ damage เนี่ยติด critical ด้วย ก็จะทำให้ความเร็วของศัตรูลดลง 2 turn นะครับ เนื่องจากว่า skill นี้ทำ damage หลายครั้ง ขอแค่ติด critical ครั้งเดียวก็พอนะ แล้วก็ไม้ตายนะครับทำ damage ธาตุลมใส่ศัตรู 1 ตัว ซึ่งค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ถ้าศัตรูติดสถานะลดความเร็วอยู่ damage ของไม้ตายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ สำหรับ skill เสริมก็อันแรกเมื่อพลังชีวิตของ Dan Heng น้อยกว่าครึ่งนะครับ โอกาสที่เขาจะโดนโจมตีก็จะลดลง อันที่ 2 ก็คือเมื่อปล่อยการโจมตีแล้ว มีโอกาส 50% ที่จะเพิ่มความเร็วของเขาขึ้น 20% เอฟเฟกต์นี้ก็จะมีผล 2 turn และไม่สามารถซ้อนทับกันได้ อันสุดท้ายก็คือการโจมตีปกติจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% ให้กับศัตรูที่โดนลดความเร็วอยู่นะครับ เรามาดู gameplay กันนะครับ อันนี้ก็เป็นการโจมตีธรรมดา ในฉากก่อนสู้ หอกจิ้ม อันนี้แหละที่จิ้มเซมโป ส่วน skill เทคนิคก็คือแบบนี้รับพลังโจมตีให้ตัวเองนะฮะ อันนี้เรามาเล่นจริง เดี๋ยวเอาโบเนียมา buff ด้วย แอสตาอีก
キアリー。
ปึ้ม วิธีการเล่น Dan Heng หลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ skill ต่อสู้วนไปวนมาเรื่อยๆอะเพราะว่า skill ต่อสู้เขาแรงครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow ได้ด้วย นี่นะครับ 11,000 นะฮะร่วงไปเลย ไม่ต้องหวัง slow โดนทีเดียวสลายนะ <chuckles>
礼儀が待ってないお客さんね。星の祝福をあなたに。
แล้วก็คุณจะเห็นตรงหลอดพลังชีวิตตรงกลมๆนี้นะครับ มันจะมีเป็น buff อยู่ก็คือ ถ้าเราให้ Dan Heng ได้ buff เนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนของการทะลวงต้านทานลมศัตรู
我に力を。
พอเราให้ตัวของโมเนียมา buff ให้ จะเห็นว่าสีเขียวมันสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราดูได้ว่าเพิ่มการทะลวงต้านทานลม 22% นะฮะ ต่อต้านทานลมนั่นเอง เราก็จะใช้ใส่ตู้ ปึ้ม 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 นะครับ ยังไม่ได้ตีธรรมดาให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวผมใช้ไม้ตายเลยแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ตายนะครับ ศัตรูก็ติดในส่วนของลดความเร็วอยู่ เพราะฉะนั้น damage ก็น่าจะแรง ถ้ามันคีนะ ถ้าไม่คีนะ คีไหม โอ้ ไม่คีนะฮะ 7,000 นั่นแหละครับ <chuckles> เวลาใช้ไม้ตายแรงๆไม่คี เวลาใช้ skill แบบ damage กลางๆเนี่ย คีรัวๆ ตัวแทนนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะติด cooldown 1 turn นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันเหมือนติด cooldown แบบเหมือน turn เว้น turn ในความคิดของผมนะฮะ
やれやれ。
พอคุณใช้ใน turn นั้นแล้วคุณต้องรออีก turn หนึ่ง เพื่อให้มันหมด cooldown แล้วใช้ใน turn ถัดไป เหมือนเป็น turn เว้น turn มากกว่า อะไรประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราตีธรรมดาให้ดูบ้าง ก็เป็นแบบนี้ จิ้ม จิ้ม นะครับ อันนี้เหลือแต่มอนกี้กี้ละ เพื่อ ไม่ อย่าทำแอตตาเยอะ
対価を払っても
เดี๋ยวผม buff ความเร็วให้ Dan Heng ก่อน เอ๊ะ จะบอกว่าความเร็วก็ไม่ใช่ เร่ง turn เร่ง turn ก็มีตีไป ปิ้ว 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 ขอให้มันติดคีย์สักรอบหนึ่งก็โอเคอะนะฮะ จะได้ slow ศัตรูได้ เดี๋ยวผมสู้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ จิ้มไปเลย รอบนี้เดี๋ยวผมจะลอง buff ให้เต็มที่แล้วใช้ไม้ตายนะครับ ถ้ามันติดคีย์ก็ดี ถ้าไม่ติดคีย์ก็ช่างมัน <chuckles> ถ้ามันไม่ติดคีย์ก็ช่างมันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายเลยไหม ตายเลย นั่นแหละ จิ้ม จิ้ม
誘った覚えはないけど。ラッキースターは誰かな？
เดี๋ยวผมจะใช้การ ดีนะเดี๋ยวผมจะเร่ง turn Dan Heng เลยละกัน แล้วก็ buff ในส่วนของพลังโจมตี buff ความเร็วด้วย
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために
เดี๋ยวผมใช้ไม้ตาย auto อาจจะเบรกศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่ตาย
すべては星々の選択。星の秘密を求める鍵よ。開拓者たちに真なる祝福を。
อันนี้ buff ความเร็ว แล้วก็ เบรกศัตรูตัวซ้าย ถ้าเบรกได้แบบไม่ตายก็จะดี แต่ถ้าตายก็ช่วยไม่ได้ น่าจะไม่ตายมั้ง โอเคไม่ตาย พอไม่ตายแบบนี้เราใช้ไม้ตายของ Dan Heng เลย ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ buff เต็มที่นะฮะ แต่ผมว่ามันต้องไม่คีแน่ๆเลยนะครับ ลางสังหรณ์มันบอกว่ามันคงไม่คีหรอก <laughs> จัดไปไม้ตาย ปิ้ว 19,000 เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่คีนะฮะ ถ้ามันคีก็น่าจะสักประมาณ 3-4 หมื่น สักประมาณ 40,000 นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำใจ กินแล้วนะฮะ ตีธรรมดาก็ได้ 20,000 <laughs> ใช้ skill เอาก็ได้ 20,000 ไม่ง้อหรอก แต่ว่างอน <laughs>
やれやれ。
ไปยิงไป ปิ้ว ยูโรเนียโอเน่จังก็ เดี๋ยวเอามา buff ให้ Dan Heng เลย คือโบเนีย combo กับ Dan Heng ดีนะ มี buff โจมตี มีเร่ง turn อะไรพวกนี้นะครับ
助けても何も出ないわよ。
จริงๆแล้วถ้าไม่มีโบเนียก็ใช้เป็นตัวอย่างมาเซเว่นก็ได้นะ เพราะว่าที่ผมเคยลอง ใช้การใส่โล่จากมาเซเว่นเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องเป็น buff พลังโจมตีนะ เป็นการใส่โล่หรือเป็นอะไรก็ได้ขอให้เล็งตัว Dan Heng ก็คือโอเค สู้ 19,000 อ่ะรอบนี้คีแล้วแต่ว่าไม่ได้มี buff อะไร <laughs> ข้ามมา อันนี้ก็น่าจะจบที่ auto ตุ้มตุ้ม มาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว Light Cone ก็คือทำให้พลังโจมตีคนใส่เพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าศัตรูมีจำนวน 2 ตัวหรือน้อยกว่า จะทำให้อัตราคิของคนใส่เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนตัวซ้ำหรือกลุ่มดาวนะ ก็อันแรกเมื่อศัตรูที่โดนโจมตีมีพลังชีวิตต่ำกว่าครึ่ง จะทำให้อัตราคิของตัว Dan Heng เพิ่มขึ้น 15% ติดคิได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ดาว 2 ลด cooldown ของพรสวรรค์ลง 1 turn พรสวรรค์ก็คือที่เป็นการโจมตีแบบ เรียกว่าทะลวงต้านทานลมของศัตรูนะครับที่มันจะมี cooldown เหมือนที่ผมบอกไปว่าประมาณ turn เว้น turn แต่ถ้ามีลดอันนี้ก็ทำให้เราสามารถใช้ได้ทุก turn อะไรประมาณนั้น ดาว 3 ก็เพิ่มเลเวลไม้ตายกับตีปกติ ดาว 4 เมื่อใช้ไม้ตายแล้วฆ่าศัตรูได้ จะทำให้ Dan Heng ได้ turn ถัดไปทันทีนะครับ ดาว 5 เพิ่มเลเวลสกิลต่อสู้กับตีปกติ ส่วนดาว 6 ก็คือการใช้สถานะลดความเร็วของสกิลต่อสู้ จะทำให้ความเร็วของเป้าหมายลดลงเพิ่มอีก 10% ก็จากปกติที่เป็น 15% ก็เพิ่มเป็น 25% ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ การลดความเร็วเป็นอะไรที่โหดในเกมนี้นะครับ สำหรับ Relic หรือก็คือ อาร์ติแฟค นั่นแหละ ก็ใช้เป็นเซต4ลมนะครับ ที่ผมใช้เมื่อกี้ ต้องบอกว่าเป็น5ลมสิ ถ้าพลังผมก็ใช้เป็นความเร็วเพิ่มดาเมจลม แล้วก็อัตราคินะครับ แต่จริงๆรองเท้าผมคิดว่าเปลี่ยนเป็นโจมตีน่าจะดีกว่า โดยเฉพาะถ้าเรามีโบเนียมาเร่ง turn นะ โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัว Dan Heng นะครับ ก็เป็นตัวที่เข้าใจง่ายเนาะ เป็นตัวเน้นดาเมจเป้าหมายเดี่ยว แล้วก็มีเรื่องของการลดความเร็วศัตรูด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาแค่นี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ